และพร้อมที่จะออกมายืนอยู่ด้านหน้าเวที นี่คือเพชรเม็ดงามของวงการลูกทุ่ง นี่คือสาวน้อยดาวรุ่งจากเมืองกาญจนบุรี ที่ทุกท่านให้ความรัก และความเมตตา ท่านผู้ชมที่เคารพเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ต้นข้าวสุปรียาดวลเพลงชิงทุนเพลงชิงทุน
เพลงรักกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉัน ทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที เมื่อสุริย ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา สะจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะเหมือนหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริย ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง สวัสดีจ้า ขอเสียงปรบมือหน่อย ขอบคุณค่ะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับบ้านทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยาม สนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าเองนะคะชาวจังหวัด พระนครศรีอยุธยา เสียงปรบมือหน่อยจ้า ขอเสียงให้น้องต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ้า ขอบพระคุณมากเลย เอางี้เอาใหม่ทักทายต้องทักทายให้ดังๆนะคะ ให้แฟนๆเพลงที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ยินเสียงพวกเรานะคะที่อยู่ที่นี่ทุกคนเลยเอาให้เขาอิจฉาไปเลย อยุธยาจ๋า ไม่ได้ยินเลย คนเยอะมากต้องดังกว่านี้อีกนะคะ อยุธยาจ๋า โอ้ มาดูใครกันคะเนี่ย โอ้โหปลื้มใจเขินหมดเลยนะคะ นึกว่ามาดูป้าแจงซะอีก เสียงปรบมือให้หนูและสอนสุพรรณโชว์หน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้ขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะขอกราบนมัสการด้วยนะคะ แล้วก็กรรมการวัดทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ เขียดผู้มีแก่ทุกท่าน เฮ้ยหนูไปฝึกมุกมา อุตส่าห์ไปฝึกมาตั้งนานเพิ่งจะกล้าเล่นวันนี้นะคะมุกมันกลัวแป๊กเกิน มุกแก่มากพอได้ไหมคะพ่อแม่จ๋า ว่าจะไปผันตัวจากนักร้องไปเป็นตลกแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นได้หรือเปล่า ได้ไหมได้ไหมมีคนบอกได้นะคะ เดี๋ยวถ้าจะไม่ขำมันจะลงไปตีให้แขนเขียวเลยณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน พับกบ อย่างนี้ได้ไหมคะ พับกบ อะไรนะคะ โชว์เถอะแม่บอกร้องเพลงเถอะ ตลกอ่ะ อุตส่าห์ฝึกมาไม่ให้กำลังใจหนูเลย ค่ะขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเจอกับแฟนเพลงทุกจังหวัดเนี่ยก็อยากมาทักทายสนุกสนานบ้างเนาะ วันนี้มีเพลงเพราะๆมาฝากเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวฝากเพลงเพราะๆซึ้งๆนะคะที่เคยใช้ในรายการดวลเพลงชิงทุนสักหนึ่งบทเพลงค่ะ เดี๋ยวหนูลงไปหาใกล้ๆดีกว่านะคะ จะได้พบเจอกันใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้พอไหมคะประมาณนี้ โลกมี ความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน ถ้าคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอ สู่ใจ มันคง เสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ อย่างไร ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ ยืนยัน ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจใฝ่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิเผยคำ แม้ไม่เห็นหน้า โปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณด้านหลังมากๆเลยเมื่อกี้เห็นไฟอยู่นะขอบพระคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ ผิด มากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิเผยคำ แม้ไม่เห็นหน้า โปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ จดหมายสีฟ้า จากหน้าถึงโนราเพ ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็พลานจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้ายความหมายคือเขาขอ ลา จดหมายลบมือ จบแค่นี้หรือรักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลาส่งมาแทนหน้า ของเขา คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรีโดนเผา ถูกพระเอกทิ้งเป็นเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังงานเดียวดายถอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วน้อง โนรา ขอบคุณค่ะ คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรีโดนเผา พระเอกทิ้ง เป็นเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเราจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังงานเดียวดายถอดรูปโนราน้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วน้อง โนรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือมากเลย เสียงปรบมือให้แดนเซอร์สวยๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ พี่ๆแดนเซอร์ ทีมเดิมทีมเก่าเจ้าประจำทีมอะไรนะคะ
แดน แจ็คกี้แดน
แจ็คกี้แดนนะคะ แจ็คกี้แดน พี่คนนั้นอ๋ออยู่นี่ <laughs> เราเจอกันบ่อยมาก จนแบบจำหน้าได้แล้วนะคะจำหน้าได้หมดแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเหลือต่อไปคือจำชื่อแล้วค่ะพี่เดี๋ยวหนูไล่จำทีละคนนะคะ น่าจะจำยาก พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อกอย่า
อ๋อค่ะ พี่กอย่านะคะ พี่โสดปะคะ
โสดค่ะ
พี่เขาโสดนะคะ พี่เขาโสด เพื่อพรุ่งนี้ได้แฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ แดนเซอร์วงนี้นะคะสวยมาก สวยทุกคนเลยนะคะ สวยทุกคนจริงๆ พ่อพ่อแม่จ๋า หนูขอระลึก นึกถึง คุณปู่เปรียบเสมือน ครูอาจารย์ในวงการ เพลงลูกทุ่งไทยนะคะ เมื่อขึ้นเวทีสอนสุพรรณโชว์และหนูได้มาต่างจังหวัดแบบนี้นะคะ หนูก็ขอระลึกนึกถึงนะคะ ร้องเพลงของคุณปู่สอนเพชร สอนสุพรรณด้วยบทเพลงเพลงนี้ค่ะ รักมา5 ปี รักมาก่อนใคร ขึ้นช้าไปต้องช้ำใจแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน อ่อนอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อน รักมา5 ปี ขอคนดีขอทีก็ไม่ได้ ถ้าบอกกับฉันถึงวันนั้น จะให้ รักเธอมากจนเหมือนจงอาง น้องฉันเมื่อไรก็แค่ใจตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจา เขาจะเรียกเท่าไรพี่ ยงยังชอบฉันร้องเสมอ จะให้เธอแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะ อย่าให้ฉันเพ้อเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำพอต่อ สงสารเธอหนอจะให้ฉันรอถึงไหน ขอบคุณค่ะ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตาใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้ขอเศรษฐีรูปหล่อ ขอบคุณค่ะ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำพอต่อ สงสารเธอหนอ จะให้ฉันรอถึงไหน จีบแล้วหนูเหรอ ขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับพวงมาลัย ไหนใครเป็นแฟนเพลงพ่อ ใครเป็นแฟนเพลงปู่สอนเพชร เสียงปรบมือดังๆหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบ ชอบดูปู่ร้องเพลงนะคะ แต่ว่าถึงหนูจะเกิดไม่ทัน <laughs> เราก็ร้องไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่าย่าก็เปิดนะคะ เปิดให้หนูฟังตั้งแต่เด็กๆนะคะ มีโอกาสเนี่ยลำดับถัดไปนะคะ หนูก็อยากจะร้องเพลง ของคุณปู่อีกหลายๆเพลงเลยนะคะ ก็ฝากติดตามหนู แล้วก็สอน